นักเรียนคะสวัสดีค่ะ นี่ครูแสงอรุณนะคะ จากที่นักเรียนได้ ชมคลิปแรกไปแล้วนะคะ ที่คุณครูปุ้ยสอนเรื่องมาตราตัวสะกด คือแม่กลนะคะที่ตรงตามมาตรานะคะ ก็คือตุคำที่สะกดด้วยนอนหนูนะคะอยู่ท้ายนะคะ แล้วก็และคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราคือคำที่สะกดด้วยรอเรือรอลิง รอจุฬายอหญิง นอเนนนะคะ อันนั้นคือเป็นคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตราตัวสะกดนะคะ แต่คำเหล่านี้นะคะที่มันอยู่ตรงท้ายของคำใดออกเสียงอ่านนะคะเป็นนอหนู อันนั้นเรียกว่าคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรา ที่นักเรียนได้เรียนจากคุณครูปุ้ยไปแล้ว ถ้านักเรียนสงสัยก็กลับไปดูที่คลิปแรกได้นะคะ แล้วคำต่างๆนะคะที่อยู่ในมาตราตัวสะกดแม่กลและคำที่มันสะกดไม่ตรงตามมาตราแม่กลนะคะ นักเรียนลองคิดดูนะคะจากภาพที่คุณครูจะให้ทำแบบฝึกนะคะในชุดที่2นะคะ นักเรียนขาดูนะคะจากภาพนะคะให้นักเรียนคิดคำที่มันสะกดด้วยมาตราแม่กลนะคะ ดูนะคะภาพแรกนะคะ เป็นภาพที่ คุณแม่นะคะ กับคุณลูกนะคะกำลังดูหนังสือเอ๊ะจะได้คำว่าอะไรดีคะ คำว่าอะไรดีเอ่ย หนังสืออะไรเอ่ยนิทานไหมคะ คำว่านิทานนะว่าคำว่านิทานนะคะคำว่านี้ มันไม่มีตัวสะกดนะคะก็เป็นคำที่อยู่ในมาตรากอกานะคะทานก็มาตราแม่อะไรคะ แม่กลนะคะ แม่กลตรงตามมาตรานะคะภาพที่สองนะคะสำหรับภาพที่สองนะคะเป็น สิ่งที่นักเรียนดูแล้วทราบเลยใช่ไหมลูกว่ามันคือแว่นตานะคะ คำว่าแว่นนะคะเป็นคำที่ สะกด ด้วยมาตราแม่กลนะคะ คำว่าตาก็ไม่มีตัวสะกดคือมาตรากอกาใช่ไหมคะต่อไปภาพที่สามนะคะ นักเรียนดูนะคะว่าถ้าเราจะ ใช้มาตราแม่กลมันคือคำว่าอะไรดี นะคะ ดูสิคะลูกคำว่าอะไรนะคะ คำว่าอะไรเอ่ยนะคะที่เราใช้มาตราแม่กลนะคะแล้วดูภาพต่อไปนะคะนักเรียนเห็นชัดนะคะภาพต่อไปนะคะเราต้องการใช้มาตราแม่กล ได้ภาพอะไรดีนะ นะคะ เขากำลังจะ ชาวพุทธนะลูกทำอะไรเอ่ย ทำบุญอย่างเงี้ยใช่ไหมคะคำว่าทำมาตรา กอกาใช่ไหมคะ แล้วคำว่าบุญ มันออกเสียงเป็นนอหนูสะกดนะคะนอหนูสะกดก็อยู่ในมาตราแม่กลใช่ไหมคะที่เราเรียนมาแล้วนะคะ มันเป็นคำที่สะกดไม่ตรงตามมาตรา ต่อไปภาพต่อไปนะคะเป็นภาพ อะไรคะ รั้วของชาติทหารใช่ไหมคะคำว่าทะนะคะเป็นคำที่ไม่มีตัวสะกดนะคะก็อยู่ในมาตราอะไรคะลูก กอกาเนาะแล้วคำว่าหารนะคะคำว่าหารออกเสียงเป็นนอหนูสะกดนะคะก็อยู่ในมาตรา กลนะคะต่อไปภาพสุดท้ายนะคะเป็นภาพที่น้องๆกำลังตื่นนอนใช่ไหมคะตื่นนอนคำว่าตื่นก็อยู่ในมาตราแม่กล อันนี้ถ้าเรียนสงสัยก็ย้อนกลับไปดูนะคะคลิปแรกได้นะคะเรื่องมาตราตัวสะกดนะคะของแม่กลนะคะ นักเรียนก็ คัดทบทวนดูนะคะลูก